สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกกระชายนะคะ กระชายที่เราเหลือกินนะคะ กินแล้ว บางทีเราก็กินไม่หมดซื้อมา สิบยี่สิบบาท ใช้หนึ่งครั้ง ทำเมนูหนึ่งอย่างก็ กินไม่หมดนะคะ เราก็สามารถเอามาเพาะชำไว้ก่อนนะคะ ปลูกใส่ในถุงดำก็ได้ค่ะนะคะ เช่น ตรงนี้ค่ะ เราเหลือเล็กๆน้อยๆเราก็เอามาปลูกเพาะชำได้นะคะ นี่ อย่างตรงนี้นะคะ เราก็จะปลูกใน ในอย่างเนี้ย ปลูกใส่ในกระถางเนี่ยค่ะ ในกระถางเพาะชำนะคะ แล้วก็ปลูกใส่ ถุงดำเล็กๆก็ได้ อันนี้ก็ปลูกใส่ แก้วน้ำนะคะ แก้วพลาสติกนะคะ แก้วนี้นะคะ อืม ปลูกใส่ถังแก้วน้ำพลาสติกได้นะคะ แล้วก็เจาะรูให้น้ำมัน ไม่ไม่ขังนะคะ หรือว่าจะเจาะตรงก้นก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยิ่งแก้วยาวๆเขายิ่งจะแทงรากลงไปนะคะ อันนี้ อันนี้ถุงใหญ่ นี่โอ้ยอันนี้หนักค่ะ อันนี้ถุงใหญ่รุ่นใหญ่นะคะ ถุงดำรุ่นใหญ่ค่ะ เนี่ยก็ปลูกได้ เราสามารถโยกย้ายไปที่ไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปลง ปลูกลงถ้าเรามีพื้นที่ดินนะคะ เราก็เดี๋ยวจะบอกเทคนิค เพื่อนๆ เวลาเราปลูกกระชายคือไม่ต้องเอาออกนี่เลย แค่ปาดก้นถุงนี้เราก็ไปวางตั้งไว้เลยนะคะ ก็กระชายก็จะแทงรากยาวๆออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจะเอาออกจากใน ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนิดนึง ดันขึ้นเกิดรากเยอะเลย แต่ก่อนก็ ออกรากเยอะเลยนะคะดู อือหือเยอะเลย แทงเงาเนี่ย เวลาเราจะเอาไปกินเราก็บี้ออกเลยนะคะนี่ บี้ออกเลย
รากเน่าออกมาหนูไม่ต้องนะคะหนูไม่ต้องมาใกล้ลูกเนี่ยเห็นไหมรากกระชายออกมาเยอะเลยนะคะนี่เห็นไหมรากเน่าเนี่ยเราก็ดึงเอาไปปรุงอาหารได้ค่ะแล้ว เราก็ไปปรุงอาหารได้นะคะพอเราไปปรุงจากที่เนี่ยเราดึงเราดึงไป
เราก็สามารถปลูกได้อีกเลย เวลาเราปลูกเราก็ปลูกแค่ หัวเดียวเง่าเดียวนะคะ ไม่ต้องปลูกเยอะขนาดนี้ค่ะ
โอ้ ว่าเราจะทำการ ปลูกใหม่สองวิธีนะคะ วิธีจาก เหลือกินกับที่ว่า สดๆจากต้นอย่างนี้แหละ ค่ะเลยอย่างนี้แหละเราเก็บออก เก็บออกเลยเก็บออกให้หมดเลย
ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ที่เป็นลำต้นค่ะ ยังมีลำต้นอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปเพาะชำต่อนะคะ ไปขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็อันนี้ค่ะ เราก็เอาไปเก็บไว้ปรุงอาหารนะคะ ค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไป ปลูกกระชายกันดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในการปรุงดินนะคะ ดินนี้ก็จะมีวันนี้เราจะปลูกด้วย ดินถุง กับขุยมะพร้าวนะคะ นี่ขุยมะพร้าว แล้วก็อันนี้วันนี้ก็เราเลยใช้ดิน ปุ๋ยดิน ปุ๋ยดินที่เราทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ดินหมัก ดินปลูกที่เราทำเอง ค่ะ แล้วก็มาผสมกับดิน ดินถุง ดินปลูกนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ เพราะว่าชายเหลืองนี่เขาจะชอบอ่าในตัวดินร่วนซุยนะคะ เขาถึงจะ แทงรากออกมาเยอะค่ะ เขาถึงจะเขาเรียกว่า เง่าเนาะ แทงรากแทงเง่าเนาะ เขาจะแทงเง่าออกมาสวยยาว ถ้าเขามีตรงดินร่วนซุยนะคะ ถ้าเขาจะมี ดินที่มันเหนียวแน่น หัวเขาก็จะเล็กๆค่ะ อันนี้นี่นะคะ นี่เนี่ยเราก็ สามารถเอาตรงนี้ไปทำเนี่ย เราแล้วเราก็มาเด็ดนะคะ ใส่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรา เนี่ยเวลาเราไปซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วเราก็ปาดตรงนี้เอาเนี่ย เวลาเราปลูกนะคะ อาจจะมีหัวเล็กๆอยู่ก็ ปลูกลงไปเลยนะคะ ในหัวใหญ่แล้วก็เอาออก ออกไว้ปรุงอาหารนะคะ แยกออกมา ค่ะ เราเตรียมดินเตรียมถุงกันก่อน แล้วเราค่อยมาดูวิธีที่ว่าเราเอาเง่าของกระชายไปปลูกนะคะ แล้วก็อันที่เป็นส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลำต้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ที่เราเนี่ยที่เราต่อยอดที่เรา ถอนมาแล้วเราก็เอาหัวไปทำปรุงอาหารนะคะ แล้วเราก็สามารถมาต่อยอดได้อีกนะคะเนี่ยอีกอันนึงเราก็เหลือจากซื้อจากตลาดมานะคะ เหลือกินค่ะ แล้วเราก็เอามันจะมีหัวเล็กๆติดอยู่มาบ้าง แล้วก็จะเป็นเง่าตรงนี้ที่จริงเง่าตรงนี้จะจะหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าเราบดนะ บด อ่าทาน้ำยาขนมจีนเนี่ย ตรงนี้แหละจะหอมมากๆ แต่ว่าเราอยากเอามาต่อหัว เอามาเพาะชำเอามาปลูกไว้ขยายพันธุ์นะคะ เราเอาตรง เง่าอย่างนี้แหละค่ะ มาขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกกันก่อน เราก็คือขวดน้ำดื่มของเราที่เรา อ่า ดื่มน้ำเสร็จแล้ว กินน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาปลูกผักได้นะคะ ปลูกกระชายได้ค่ะ นี่ นะคะ วันนี้ก็อีกอันนึงก็คือแก้วนะคะ แก้วที่เราเหลือกินนะคะ เนี่ยแล้วเราก็มาทำ เพราะว่ามันไม่มีตะปู ถ้าใครมีตะปูนะคะ ก็เจาะรูสามรูเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้มีดก็แล้วกันเนาะ เราเอามีดทำเนี่ย เราจะเจาะตรง ก็ปักเจาะให้มันแตก ไม่ให้น้ำขัง ทำไปสนุกสนุกเพลินๆนะคะ ทำไป เพลินด้วย ปลูก อ่า แต่ก่อนก็มีแต่ซื้อทำงาน แต่ก่อนทำงานนะไม่ค่อยมีเวลา ทีนี้ก็ เออบางทีเราไปตลาดเรา ฝนตกแดดออกอย่างเงี้ย บางทีเราก็ขี้เกียจ บางทีก็อากาศหนาวอากาศเย็นอย่างเงี้ย เราก็ออกไปข้างนอกมันก็ดูแบบ เดี๋ยวนี้ขี้เกียจออกไปแล้วค่ะ ทีนี้ก็หาผักนี่ปลูกผักกินเอง ทางไอ้นี่ก็ จะจะจะเอาง่ายๆจะแหวกอย่างเงี้ย นี่เราก็เจาะเลยนะคะ เออปาดไปเลย ง่ายๆ ขอให้มันมีที่ อันนี้เราไม่มีพิธีรีตองอะไรนะ ทำแบบง่ายๆเลยเนี่ย ไม่ต้องให้มันเป็นเนี่ย เห็นไหม แค่ว่าไม่ให้น้ำขังก็แค่นั้นแหละ บางทีเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเราก็แหวกแหวกแหวกไปเลยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันขังแค่นั้น ก็ใช้ได้เลยค่ะ เพียงไม่ให้มีน้ำขังก็โอเคแล้ว เดี๋ยวนี้สบายสบายค่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องออกไปตลาดแล้ว ปลูกเก็บผักในสวนของเรากินนะคะ ทีนี้ก็ เอาใส่ลง อันนี้เรา วันนี้เราจะเรามีถุงดำวันนี้เรามีถุงดำนะคะ วันนี้เรามีถุงดำเรามีถุงดำ ใหญ่นิดนึงอยู่ มีรุ่น รุ่นนี้รุ่นใหญ่เราปลูกได้เยอะนะคะ เวลาเราถอนออกมากินแล้วเราก็ปลูกต่อ
ก็จะได้ก็สะดวก สะดวกกับเราที่เราไม่มีพื้นที่ไง มีพื้นที่ปลูกเนี่ยเราก็ปลูกได้สบายๆเลยนะคะ ที่จริงแล้วถ้าเขาปลูกขายอ่ะหกเดือนนะปลูกเยอะๆได้ขายได้นะคะเดี๋ยวนี้กระชายแพงมากเลยเนี่ยนี่แหละอีกอีกหนึ่งอย่างนะคะไปไปร้านค้าไปไปซื้อกระชาย
ที่เป็นเง่านะ ที่มันเป็นเงาเงาเป็นหัวหัวอย่างเงี้ย แล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ เอา เอาตรงนี้ลงไปลงข้างล่างนะคะ ที่มันมีหัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ปักลงอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ปักขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ปักลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปักลงทิ่มลงไปเลยนะคะ แล้วก็ดินกบ เขาก็จะแทงรากต่อ ก็กะว่าจะให้อยู่ที่สามต้น พื้นที่วันนี้ถุงมันใหญ่นิดนึงเราก็วางลงไปเลย แล้วดินกบอีกนิดนึงนะคะ อ้าวดินกบหน้าหน่อยนึงนะคะ กบหน้าหน่อยนะคะเนี่ยเอาดินกบไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาเองนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือในกระถางนี้นะ เดี๋ยวเราก็ เอาลงไปเลย เอาแบบ เอาแบบเงาๆเอาเอาตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเง่าโดยตรงอย่างนี้เราก็วางลงเลยนะคะ เอาลงเลยง่ายๆนะคะ แค่นี้ค่ะ ดินกบหน้านี่ เดี๋ยวเขาก็แทงยอดออกมาเองนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นค่ะ อันนี้ในส่วนที่เป็นลำต้นนะคะ อันนี้ในส่วนที่เป็นลำต้นนะคะเราก็จะเอา เอาเอาเอามีดมาปาดเอามีดมาปาดตรงนี้นะคะปาด อันนี้ที่เป็นลำต้นนะคะ เราเราตัดออกนะคะเนี่ย เราตัดออกนะ อันนี้ทิ้งไปนะคะ นี่อันที่เป็นลำต้นให้เราทำอย่างนี้นะคะเนี่ย ขยายพันธุ์กระชายโดยลำต้นนะคะ ปักลงไปเลยนะคะ ลงไปเลย สอง เหลือประมาณหนึ่งคืบนะคะหนึ่งคืบนะคะ ให้เหลือประมาณหนึ่งคืบ
เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ
นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะง่ายๆค่ะ ในการ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยนะคะ รดน้ำได้ อันนี้ก็จะเทลงไปเลย น้ำ อ่า กระชายนี้จะชอบใน น้ำแฉะแต่ไม่ใช่น้ำขังนะคะ เขาจะชอบชุ่มๆน้ำนะคะ ค่ะ การปลูกกระชายของอาอิงนะคะ เดี๋ยวเอาไปรวมกลุ่มกันเลยนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ วิธีการปลูกกระชายของเราแบบง่ายๆโดยสองวิธีนะคะ วิธีหนึ่งก็ จากที่เราเหลือ เหลือที่ ซื้อมาปรุงอาหารนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือที่เราปลูกไว้แล้ว แล้วเราก็ถอนออกมาใช้ประโยชน์มาปรุงอาหารนะคะ เราก็เอาสองเคล็ดลับนี้นะคะ สองวิธีนี้มาใช้มาปลูกกระชายกันนะคะ ค่ะ นี่ก็มาปลูกในรูปแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้แหละ ตามที่หญิงทำให้ดูนี่นะคะ ก็จะมีกระชายกินเยอะแยะเลยนะคะ ปลูกไว้ค่ะ กระชายก็ถือว่าเป็น มีประโยชน์ในส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนจากคลิปนี้จ้า สวัสดีค่ะ